เว็บไซต์แชนแนลนิวส์เอเชียรายงานเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนอ้างคณะกรรมการวัคซีนโควิด-19 ของประเทศสิงคโปร์เปิดเผยว่าไม่พบหลักฐานใดๆที่ชี้ชัดว่าวัคซีนโควิด-19 แบบเชื้อตายมีประสิทธิภาพดีกว่าวัคซีนโควิด-19 ที่ใช้เทคโนโลยี mRNA การยืนยันดังกล่าวมีขึ้นหลังจากมีกระแสข่าวในโลกออนไลน์ระบุว่าวัคซีน mRNA อาจไม่สามารถต่อต้านกับไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์ที่เป็นที่น่ากังวลได้โดยคณะกรรมการวัคซีนสิงคโปร์ระบุว่าข้อสรุปดังกล่าวซึ่งมีขึ้นหลังจากทบวนข้อมูลและหลักฐานต่างๆยังยืนยันเหมือนเดิมว่าวัคซีน mRNA ที่รัฐบาลอนุมัติให้ใช้อย่าง Pfizer และ Moderna นั้นปลอดภัยและมีประสิทธิภาพและสามารถป้องกันไวรัสได้หลายสายพันธุ์วัคซีนโควิด-19 แบบเชื้อตายมีการป้องกันที่ไม่แน่นอนและไม่มีหลักฐานที่จะสรุปได้ว่าวัคซีนเชื้อตายมีประสิทธิภาพต่อสายพันธุ์ที่น่ากังวลสูงกว่าวัคซีนแบบ mRNA คณะกรรมการระบุทั้งนี้นอกจากวัคซีน Pfizer และ Moderna แล้วสิงคโปร์ยังมีวัคซีนซิโนวัคซึ่งเป็นวัคซีนเชื้อตายนำเข้ามาด้วยจำนวน 200,000 โดส